วง
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
ไหนๆมึงก็มาเที่ยวบ้านกู
กูยังเริ่มอยากกลับแล้วเนี่ย
ปลาดองรัสเซียโจโจ้ไข่ป่น
อันนี้อันนี้ not bad
สูตรเนี่ยกูได้มาจากสาวรัสเซียแถวนานา
แล้วไปทำไมซอยนานา
ไปขอสูตรไง
เหมือนตู้ปลาไม่ได้ล้าง
รู้แบบใครๆอ่ะเขาก็อยากลองชิมอาหารฝีมือกล่องข้าวน้อย
มึงอีกแล้ว เฮ้ยไม่แย่ถ้าคนอื่นทำพี่อาจจะบอกอร่อยกว่านี้ก็ได้นะเปรี้ยวชิบหายเลย
หรือมันบูดปะวะถ้ามันเปรี้ยว
มันไม่ได้เปรี้ยวบูดเว้ยดองไว้กี่วันแล้ววะ
ฮะมัน
ทำไมเสียงไม่มั่นใจเลยอะ
มีพิรุธนะ
เดือนนึง
เราทำอะไรเนี่ย
ถนอมอาหาร
รัสเซียเขาดองกันเป็นปีเลยว่าประเทศเขาหนาว
เออ ประเทศไทยหนาวมากเลยไม่ขับกันวะ
พิรุธอะไร
กูคิดอยู่ว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วเนี่ย
พี่ถึงต้องรีวิวที่จริงใจดิ
เออ โอ้ยดราม่ากินแล้วไม่กลืนเนี่ย
นี่แฟนเป็นรัสเซียไม่ได้เลยนะ
เออ
ขออยู่กับคนไทย
ลองดูมันจะไม่เหมือนไทย
ทำไม
รัสเซียเขาจะสูงกว่าเขาจะขาวกว่า
ต้องกินจริงเหรอ
ไปไหนไปไหน
ปลาโอเคเลยแต่หัวหอมมันไม่ต้อง
ไม่มีใครเขากินกัน
ฮะกูเชื่อใครดีเนี่ยเหมือนแบบกุมารน่ะรักกับยมอ่ะถ้าเต็มสิบนี่ให้สี่เปรี้ยว
เพราะว่า ทำไมมันมีฟองวะ